สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการปฏิบัติงานของสถานศึกษาท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่สังกัดเทศบาลอบต.หรืออบจ.ก็ตาม ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีการลงไป ตรวจสอบการปฏิบัติงานของสถานศึกษาท้องถิ่น แล้วก็พบในหลายประเด็นที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมได้หยิบยกประเด็นของเรื่องของการสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารมาพูดคุยกันนะครับว่า ท้องถิ่นสถานศึกษาเนี่ยปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายอย่างไรนะครับ เราจะได้ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ไปปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ ในประเด็นนี้นะครับอยู่ในประเด็นที่เจ็ดทางด้านการเงินของสถานศึกษานะครับ การสั่งจ่ายเงินฝากธนาคาร ที่เขาตรวจพบเนี่ยหนึ่งก็คือว่า แต่งตั้งผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินโดยอาศัยฐานอำนาจ ตามระเบียบ ว่าด้วยรายได้ของสถานศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเขายกเลิกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไปอ้างกฎหมายฉบับนี้มาแต่งตั้งผู้มีอำนาจลงนามไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็สองเนี่ย แต่งตั้งผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินโดยอ้างฐานอำนาจตามระเบียบการเงิน ของท้องถิ่นตามพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สามสิบเก้า วรรคสอง สาม มีการสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารนะครับ มีการสั่งจ่ายเงินแต่ แต่นะครับไม่พบเอกสารหลักฐานแต่งตั้งผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงิน เพราะนั้น ไม่ได้แต่งตั้งแต่ไปปฏิบัติหน้าที่ในการเบิกจ่ายเงินนะครับ สี่ กรณีโรงเรียนเนี่ยไม่ได้กำหนดเงื่อนไขให้หัวหน้าสถานศึกษาเป็นผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารด้วยทุกครั้ง ห้า กรณีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยไม่ได้กำหนดเงื่อนไขให้หัวหน้าหน่วยงานคลังของสถานศึกษาเป็นผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารด้วยทุกครั้ง ประเด็นที่หก กำหนดเงื่อนไขผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินสองในสามของผู้ได้รับการแต่งตั้ง ประเด็นที่เจ็ดไม่พบหนังสือแจ้งเงื่อนไขการการสั่งจ่ายต่อธนาคารประกอบการตรวจสอบ แปด แจ้งเงื่อนไขการสั่งจ่ายเงินต่อธนาคารไม่เป็นไปตามคำสั่งที่แต่งตั้ง เช่น ผู้บริหารท้องถิ่นแต่งตั้งให้ลงนามร่วมกันสามคน แต่ว่าไปแจ้งเงื่อนไขกับธนาคารว่าลงนามสองในสามคน แล้วก็วงเล็บสองนะครับ แจ้งผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารโดยมีบุคคลที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้บริหารไปมีอำนาจในการสั่งจ่ายด้วย ทีนี้เรามาดูในข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องของการสั่งจ่ายเงินฝากธนาคาร ระเบียบที่ใช้อยู่ปัจจุบันกับสถานศึกษาท้องถิ่นรวมถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบสอง ในข้อ สิบหก นะครับ กำหนดว่าการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินของสถานศึกษาเนี่ยให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยอนุโลมนะครับ ให้ไปใช้ระเบียบของท้องถิ่นเลย ระเบียบการเงินของท้องถิ่นนะครับ ในระเบียบข้อ สิบแปด เนี่ยการสั่งจ่ายเงินจากธนาคารนะครับ ที่สถานศึกษาได้ฝากเอาไว้เนี่ย วิธีการให้ผู้บริหารแต่งตั้งหัวหน้าสถานศึกษา ให้แต่งตั้งหัวหน้าสถานศึกษานะครับข้าราชการครูหรือ หัวหน้าสถานศึกษาและข้าราชการครู หรือพนักงานครูอย่างน้อยสองคนเป็นผู้ มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินนั้นนะครับก็มีหัวหน้าสถานศึกษาแล้วก็ข้าราชการครูหรือพนักงานครูอย่างน้อยอีกสองคนก็รวมเป็นสามคน นะวรรคต่อมาในกรณีสถานศึกษาเนี่ยไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งครู ถ้าไม่มีครูเนี่ย ผู้บริหารท้องถิ่นอาจจะแต่งตั้งข้าราชการพนักงานท้องถิ่นอื่นก็ได้นะครับดำเนินการแทนแต่ว่าให้คำนึงถึง ตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ได้รับการแต่งตั้ง วรรคสามในกรณีของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับถ้าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ให้หัวหน้าหน่วยงานคลัง นะครับกับข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่นอย่างน้อยสองคนที่ได้รับมอบหมาย จากผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงิน ครับและนี่ก็คือวิธีการนะครับวิธีการ และก็ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารของสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาของท้องถิ่น โรงเรียนในศูนย์หรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ตามนะครับ